ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำคลิปนะคะ review Samsung Galaxy Note 10Plus นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังน่าใช้ไหมนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นที่น่าสนใจมาก ลงขายแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดเลยนะคะ มีคนที่แบบมาถามซื้อเยอะมากนะคะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะจริงๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัว Samsung Galaxy Note 10Plus นะคะ ได้ออกมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความคงทนน่าใช้นะคะ สไตล์ Samsung ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราแกะเคสออกก่อนเนาะ เครื่องที่อยู่ในมือเรานะคะ เป็นเครื่องสีดำนะ จะบอกว่าเครื่องสีดำสวยมาก ส่วนตัวคือชอบกว่าสี Aura Gold อีกเห็นไหมคะ ข้างหลังจะเป็นกระจกนะคะ ให้ดีไซน์ที่แบบหรูหรามากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟแฟลชมาให้นะคะ มีกล้องมาให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ดูแบบพรีเมียมมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่ลงตัวดีค่ะ ตรงท้ายก็จะมีพอร์ต Type C นะคะ มีปากกา มีลำโพง มีไมค์มาให้นะคะ แล้วการแบบว่าโค้งนะคะ ความบางของเครื่องคือออกแบบมาได้ดีมาก เห็นไหมว่าขอบมันจะโค้งอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสวยอะ่ะ คือออกแบบมาดีจริงๆนะคะ ที่สำคัญเห็นไหมว่าได้พอร์ต ยู เอส บี ซี มาแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าในยุคนี้เป็นอะไรที่จำเป็นมาก ในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ใครที่จะซื้อสมาร์ทโฟนหรือ device อะไรนะคะ ต้องมีพอร์ตอันนี้คือสะดวกสบายมากนะคะ ตั้งแต่ iPhone สิบสี่ Pro Max ลงไปคือแบบในปีนี้เริ่มอยู่ยากแล้วนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆที่หาซื้อได้ค่ะ ทุกอย่างจะเป็น Type C หมดเลยนะคะ หาอะไรที่มันเป็น Type C ก็จะสะดวกสบายมากนะคะ ที่ชาร์จแบตเนาะ ไปยืมเพื่อนอะไรก็จะง่ายไปหมดเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ไมโครโฟนเนาะที่มาต่อใช้แบบนี้ส่วนมากนะคะ จะเป็น ยู เอส บี ซี หมดเลยนะคะ ถ้าซื้อ ยู เอส บี ซี รับรองว่าไมค์จะใช้ได้แน่นอน แล้วก็เสียงดีไม่มีปัญหามากเลยนะคะ ถ้าเราซื้อมาเป็นพอร์ต สามจุดห้า หรือ Lightning นะคะ เราต้องหาของดีๆที่มีราคาสูงหน่อยเนาะ ทั่วไปบางทีซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้นะคะ อันนี้คือเจอมากับตัวเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เสริมอย่างที่เราใช้ประจำคือไมโครโฟนนะคะ อะไรที่เป็น Type C จะสะดวกสบายมาก อย่างตัวนี้ซื้อมาพันกว่าบาทคือแบบคุณภาพเหลือๆเลยนะคะ เอามาใช้กับ Samsung ของเรา แล้วก็อัดคลิปอัดอะไรก็ยังดีอยู่นะคะ อีกอย่างนะคะ Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะคะ มีสแกนลายนิ้วมือใต้จอมาให้เลยแก iPhone สิบห้า Pro Max ยังทำไม่ได้เลยนะคะ แถมมีสแกนใบหน้ามาให้ด้วยนะ คือความปลอดภัยครบครันมากๆเลยค่ะ ดีไซน์ด้านขวาก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ จะโล่งเลยนะคะ ส่วนด้านบนก็จะมีถาดจิ้มซิมนะคะ แล้วก็มีลำโพงที่แบบว่าเก็บมาให้แบบนี้นะคะ ดีมาก แล้วก็มีไมโครโฟนนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวเลย อันนี้ก็คือดีไซน์ของเขาเห็นไหม พอจับแล้วมันเข้ามือมากเลยนะคะ มาดูด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอโค้ง ส่วนตัวนะ ส่วนตัวคือชอบมากนะคะ แม้ว่าหลายๆคนคือชอบจอแฟลตเหมือนกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ แต่เรารู้สึกว่าดีไซน์ของจอโค้งก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เห็นไหม สวยจริงๆนะคะ แล้วก็มีกล้องเจาะรูมาให้ด้านบนนะคะ ซึ่งแบบออกแบบมาได้แบบดีมากๆ ใช้ดูหนังฟังเพลงได้สบายๆ ขอบจอบางมากนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าออกมาหลายปีแล้ว ดูแล้วมันเสมอกันนะคะ ทั้งด้านล่างด้านบนนะคะ ก็คือออกแบบมาได้สมมาตรดีมากๆนะคะ แล้วก็มีกล้องเจาะรูมาให้นิดนึง เวลาดูหนังฟังเพลงดู YouTube ก็จะไม่บดบังคอนเทนต์เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ Galaxy Note สิบ Plus หน้าจอที่ให้มาคือใหญ่มากนะคะ Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะคะ ให้หน้าจอมาขนาดใหญ่มากสะใจถึง หกจุดแปด นิ้วนะคะ แม้ refresh rate หน้าจอตัวนี้จะไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่พอเราได้ลองใช้งานทั่วไปนะคะ ถ่ายฟีดอะไรก็คือยังสบายๆนะคะ เหลือๆเลยเนาะ รู้สึกว่ามันไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะคะ มันยังติดมือ แล้วมันทำงานได้เร็วมากทุกคนไม่มีค้าง ไม่มีหน่วง ไม่มีกระตุกเลยนะคะ แล้วดูดีไซน์ขอบโค้งนะคะ จอใหญ่เต็มตาแบบนี้เนาะ ยิ่งเครื่องที่เรามีก็คือสภาพดีมากๆ ไม่มีจอไบต์จอเบลอนะคะ การแสดงผลคือแบบสีสดจริงๆนะคะ ใช้งานและเพลินมากนะคะ feeling ดีกว่า iPhone เยอะเลยค่ะ พอใช้ Samsung แล้วมันรู้สึกว่ามันพัฒนาไปไกลมากจริงๆนะคะ กล้องหน้าที่ให้มาก็ความละเอียด สิบ ล้านนะคะ มี auto focus ด้วยนะ เวลาถ่ายวิดีโอแล้วเอาอะไรไปโฟกัสใกล้ๆ มันก็จะโฟกัสให้นะคะ กล้องหลังที่ให้มานะคะ เลนส์หลักอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะคะ Ultra Wide สิบหก ล้าน แล้วก็เลนส์ซูมอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะคะ มีกล้อง depth มาให้ด้วยนะคะ ที่เอาไว้วัดระยะชัดลึกชัดตื้น แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้นะคะ จะเห็นว่าดีไซน์กล้องคือมันลงตัวเนาะ ลงตัวมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับ เอส ยี่สิบ อะไรเงี้ย คือตัวนี้จะดีไซน์ได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นกระจก จับแล้วเข้ามือมากๆ ใส่เคสไปก็ไม่ได้หนามากเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องน้องบางจริงๆค่ะ คือแบบดีไซน์โอเคมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ skin tone ของกล้องนะคะ จะมาเปิดใจกับคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยใช้ฝั่ง Samsung เลยนะคะ ว่า skin tone ของกล้องเขาอะค่ะ พอยกมา preview แรกๆเราจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมกล้องมันไม่สวย มันไม่ชัด มันรู้สึกหมองๆนะคะ แต่พอเราถ่ายนะ จะบอกว่ากล้องหลังอะค่ะ ให้ feeling ที่ดีมาก ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย มันเหมือนกล้องโปรค่ะ ที่มีการแต่งสีมาแล้วเห็นไหมว่า การโฟกัสกันอะไรคือทำได้ดีมาก อัดวิดีโออัดอะไรคือออกมา professional อยู่เลยนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดวิดีโอให้ดูนะคะ เห็นไหมการ auto focus นะคะ สามารถที่จะเข้าใกล้แบบนี้เลยนะคะ คือกล้องวิดีโอนะคะ เอาไปถ่ายงานนะคะ ได้แบบสบายๆเลยนะคะ skin tone อาจจะไม่ได้ถูกใจนะคะ เหมือนทางค่าย Apple แต่รับรองว่าใครที่ลองใช้กล้องวิดีโอนะคะ จากฝั่ง Samsung จะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ Note สิบ Plus ก็ยังถือว่าทำได้ดีนะคะ skin tone ของวิดีโอนี่ส่วนตัวไม่ติดนะคะ แต่จะติดใน skin tone ของการถ่ายรูปกล้องหน้านิดนึงเนาะ ซึ่งก็ต้องอาศัยเวลาแบบว่าให้เราคุ้นชินกับ skin tone ของมันแค่นั้นเอง พอเราชินมือนะคะ ใช้ไปใช้มามันก็จะรู้สึกว่า กล้องมันยังสวยยังพรีเมียมอยู่เนาะ สามารถที่จะถ่ายอาหารได้สวยมาก ยิ่งถ่ายวิวที่มีท้องฟ้า มีต้นไม้นะคะ Samsung คือทำได้ดีเหลือๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะคะ บางเครื่องก็อาจจะไม่ได้อึดเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ไปเปลี่ยนแบตได้แล้วก็อาจจะไม่ได้แพงมากนะคะ ส่วนเครื่องของเราคือแบตอึดมาก ทุกคนแบตยังอึดอยู่เลยนะคะ ใส่ซิมใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ Wi-Fi ห้าจี คือไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะ การใช้งานครอบคลุมแทบทุกด้านนะคะ มีพอร์ต Type C มาให้ใช้นะคะ โหลดแอปได้ทุกแอปเลย มีโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยนะคะ มีการใช้งานปากกาจดโน้ตนะคะ สามารถที่จะใช้ปากกากดถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันเก๋ๆของความเป็น Galaxy Note นะคะ มีอยู่ครบครันเลยค่ะ ซึ่งโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ รุ่นธรรมดาก็ไม่มีปากกามาให้นะ รุ่นนี้ยังมีปากกามาให้เลย iPhone ก็อย่าหวังเลยค่ะว่าจะได้ใช้ปากกาเนาะ ถ้าไม่ซื้อ iPad ก็คือ <laughs> อันนี้คือได้ใช้จริงๆนะคะ จดเลคเชอร์ จดโน้ตนะคะ จดแบบว่า brief งานนะคะ จดอะไรต่างๆที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ เลือกฟอนต์เลือกลายมือได้คือแบบสวยงามมากๆนะคะ ใครที่แบบอยากลองหามือสองนะคะ มาลองใช้ไม่ผิดหวังนะคะ รุ่นนี้ราคาย่อมเยาเนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน ประมาณนี้นะคะ อยู่ที่สภาพ แรมที่ให้มาก็ให้มาสูงถึง สิบสอง กิกนะคะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยเนาะ ซึ่ง storage ที่ให้มาเริ่มต้นก็เยอะแล้วนะคะ ความจุคือแบบเหลือเฟือ เก็บรูปได้เยอะมากเลยนะคะ โหลดแอปโหลดอะไรต่างๆ ได้แบบเยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะว่าการใช้แอปต่างๆ ใช้ได้เหมือน iPhone เลยค่ะ การตัดต่อวิดีโอนะคะ แต่งรูปทำได้หลากหลายมากนะคะ ใช้ทำคอนเทนต์นะคะ ลง TikTok ลง ไอ จี นะคะ ลงโซเชียลได้สบายๆค่ะ คุณภาพกล้องก็ดีมากนะคะ เสียงลำโพงที่มีมาให้ก็มีถึงสองตัว ดูหนังฟังเพลงจอใหญ่สะใจแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ Samsung Galaxy Note สิบ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้น่าใช้ไหม จะบอกว่าน่าใช้มากนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งเลยที่แบบไม่ผิดหวังทั้งในเรื่องของดีไซน์ ในเรื่องของสเปค ในเรื่องของ feeling การใช้งานกล้องถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าปัจจุบันคนใช้กล้องถ่ายรูปเยอะมาก แน่นอนว่าคนก็จะแบบจะดูเรื่องของกล้องเป็นหลักนะคะ ตัวนี้มีเลนส์ซูมมาให้นะคะ ที่เป็น Optical Zoom ถึง สอง เท่าเลยนะคะ ก็เป็นแบบว่าเลนส์ซูมที่เราได้ใช้จริงนะคะ อยู่ในระยะที่แบบถ้าเราอยู่ใกล้แล้วเราไม่ต้องถอยหลังมากเนาะ ก็สามารถที่จะซูมได้พอดีพอดีนะคะ อัดวิดีโอได้ถึง โฟร์เค หกสิบ frame rate นะคะ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะคะ อันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคน ใครที่แบบว่ากำลังลังเลรุ่นนี้อยู่นะคะ จะไปหาซื้อมือสองมาใช้ไปหาซื้อเลยนะคะ จะมีเครื่องที่สภาพดีเยอะแยะมากมายมากนะคะ มาดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ รุ่นนี้แน่นอนว่าสามารถใช้งานได้ สองถึงสาม ปีสบายๆแน่นอนเลยนะคะ เอามาใช้เป็นเครื่องสำรอง เอามาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนจะติดใจดูสีจอใหญ่นึกว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ มองด้านหน้าคือสวยมากจริงๆนะคะ เคสฟิล์ม accessory หาง่ายค่ะ มีปากกาให้ใช้นะคะ มีแบบมีฟังก์ชันเก๋ๆนะคะ ที่รุ่นธรรมดาไม่มีเนาะ เยอะแยะมากมายมาให้ใช้นะคะ กล้องก็จะมีแบบว่า Super Steady กันสั่นนะคะ มีโหมดอะไรต่างๆ มาให้เล่นเยอะแยะมากนะคะ ด้วยความเป็น Samsung นะคะ แค่โฟลเดอร์ที่ปลอดภัยนะคะ การทำงานร่วมกับ พี ดี เอฟ นะคะ แปลงมาเป็นไฟล์รูปภาพอะไรเงี้ย มีความยืดหยุ่นมาก ใช้งาน ไลน์ Facebook Messenger ได้ สอง Account อะไรเงี้ย คือแบบตอบโจทย์นะคะ คนทำงานที่แท้ทรูเลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย